สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ครับในรอบแชมเปี้ยนลีกครับเป็นเกมระหว่างเจ้าถิ่นนะครับ MH นครศรีซิตี้ครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณธีรัตน์พัวพานิชนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับออกสตาร์ทเกมนะครับ เจ้าถิ่นนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ MH นครศรี นะครับบอลออกมาที่สนามอีกครั้งหนึ่ง พยายามจะเปิดบอลเน้นๆให้กับอังเดหลุย ตบย้อนคืนกลับมาครับโยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ก็ยังไปติดเซตจังหวะแรกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับแล้วมีโอกาสยิงโดยสนั่นก็ยังไปติด
โอ้โห
นี่ได้ครับมองเห็นข้างหน้านั้นกว้างอยู่ครับอังเดหลุยเอาครับหลุดไปแล้วครับอังเดหลุยได้ซัดลูกนี้ไม่ได้ครับซีก็ถือว่าเป็นขาประจำอยู่แล้วครับในรอบแชมเปี้ยนลีกครับเอาแล้ว
มาทุกปีนะ
บอลขึ้นมาทางอังเดหลุยแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหสนั่นเข้าไม่ถึงครับ มาปีนี้ก็เข้าอีหลอบเดิมครับ ชนะไปเพียงเกมเดียวคือเกมนัดประเดิมสนามที่เอาชนะทีมบ๊วยอย่างสมุทรสงครามนะครับ เอาบอลขึ้นมาทางซ้ายภูฐานยังลุยไปได้ครับลูกนี้ปาดเข้ามาแล้วได้ยิงเอาโดนไม่เต็มยังไม่ได้ประตูซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังไปติดครับโอ้โหต้องโวยเพื่อนเลยครับแนวรับของนครศรีปล่อยให้หลุดมาได้ยังไงครับพลิ้วไหวจริงๆครับเนี่ยครับภูฐาน
ดู เอา โห โอ้โห ต้องชมคนนี้ก่อนด้วยนะครับภูธานเนี่ยพยายามจะแซะเข้ามาจนได้ครับเบียดเข้ามาแล้วยิงสยามยับยิงก็ติดนะครับแล้วมายิงอีกซ้ำอีกก็ติดอีกนะครับ
โอ้เกมสวนนี้ขึ้นมาได้ลุ้นตลอดเหมือนกันครับบางกอก FC แต่มาดูจังหวะนี้ของอังเดหลุยก่อนครับเปิดเข้ามาลูกนี้ก็เป็นประตูครับ
เอาจนได้ครับ
เป็นทาง สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับ ยิงประตูแรกให้กับ MH นครศรีครับขึ้นนำบางกอก FC ไปครับ1-0
ก็ ประสบความสำเร็จจนได้ครับลูกนี้ครับอังเดหลุยมองครับเหลือบมองแล้วก็เป็นสมศักดิ์ สิกพันธ์นะครับแท็บอินเข้าไป เป็นประตูที่12ของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับรวมทั้งฤดูกาลเนี่ยนะครับประตูที่12
เนี่ยมองจากสายตานี่35หลาได้ครับ แล้วก็ซัดเองเลยนี่ล่ะแล้วยิงดีด้วยครับ
โอ้โห
โอ้น้ำหนักนี่ใช้ได้เลย ข้ามฝั่งไปเลยครับ วิชยะฝากมาที่ภูทาน หลอกยิงจะจ่ายให้สยามยับได้ซัดลูกนี้บอลไปชนเสาครับโอ้โหยิง
โอ้ย วิศวะพรหมาสนะครับ
ส่งผู้เล่นตัวจริงอย่างพดุงศักดิ์ลงมาแล้วครับในช่วงครึ่งหลังครับของบางกอก FC สมศักดิ์ครับเล่นสั้นๆกับอังเดหลุยปั่นลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวนะครับของอนิพงศ์
กิติทัศน์ ก็จ่ายมาก็ติดอังเดหลุย เอาแล้วตัดบอลได้ครับอังเดหลุยหลุดเข้าแล้วหลุดมาโอ้โห อนิพงศ์โอ้โหเรียบร้อยจนได้ครับ
โอ้แล้วเป็นจังหวะการซ้ำดับ2ของ สมศักดิ์มุสิกพันธ์นะครับ มาคนเดียวของอังเดหลุยแล้วครับเนี่ยครับ แหมให้ได้สวยจริงๆครับสมศักดิ์และบอลสุดท้ายมาเข้าทางเขา แปรเรียดง่ายๆเข้าไปเลยครับ
คืออนิพงศ์นี่ก็ออกมาเร็วแล้วนะครับแต่ว่า โชคไม่ดีด้วยนะครับสกัดไป แล้วไปเข้าทางเหน่งๆโล่งๆของสมศักดิ์เลยครับลูกนี้ ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ
สยามยับ ยังเลื้อยผ่านไปได้ดีเลยครับแต่หลบไปหลายคนแล้วครับโอ้
โอ้โห
โห นี่เป็นนักเตะในวัย 18 ปีนะครับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับที่บางกอก FC นั้นยืมตัวมาจากโปลิสเทโรเอาแล้วลุยขึ้นมาจะเข้าได้และได้ยิงลูกนี้ไปชนคานครับโอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกแล้วซัดเข้าไปครั้งหนึ่งก็ออกไปเลยครับลูกยิงของวิชยะ สนั่นเก็บบอลไม่ได้ครับสนั่นจะได้เปิดลูกนี้ยิงวืดไปสมศักดิ์บอลหลุดมาถึงอังเดหลุยแล้วก็เรียบร้อยครับแหม3-0นะครับจากอังเดหลุยครับซัดเข้าไป
เรียบร้อยครับ นาทีที่69ครับอังเดรหลุย สนั่นครับเปิดเข้าในแล้ว สมศักดิ์ยิงวืดมาเข้าทางอังเดหลุยครับแตะหนึ่งทีแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเลยครับเนี่ยครับสมศักดิ์วืดแล้วมันมาเข้าทางเกี่ยวมาเข้าซ้ายยิงลูกนี้
นิราชครับเปิดแม่นหรือไม่ทะลุมาถึงอังเดหลุย มีโกชิยืนคุมเชิงอยู่นะครับอาบูบาก้าเล่นกับอังเดหลุย ยังเปิดไม่ได้ครับ นี่ครับดึงหลายจังหวะเหลือเกินหลุดมาถึงอังเดหลุยได้ยิงก็น้ำหนักเบาไป
แม่พยายามจะเห็นช่องมี
ออกไปทางขวาบ้างครับที่นิราชสปินแล้วครับยังมีแรงเหลือครับนาทีที่ 84โอ้โหเอามาจากไหนและลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษเปิดยัดเข้ามาไม่ผ่านครับ
โอ้โห
กำลังจะ ได้เลื่อนชั้นนะครับสู่ไทยลีก2
เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาละครับก็ยินดีด้วยครับกับ MH นครศรีซิตี้นะครับที่เอาชนะบางกอก FC ไป3-0ครับ